แนะนำ Powerbank น่าใช้ปี 2026 นะครับ มีทั้งแบบที่พกพาง่ายสะดวก แล้วก็แบบที่สามารถชาร์จพร้อมกันได้หลายอุปกรณ์ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คลิปนี้ผมก็มี Powerbank 10 รุ่นมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ จะมีทั้งแบบที่ขนาดเล็ก พกพาง่าย แล้วก็แบบที่ขนาดใหญ่ความจุเยอะชาร์จไวนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยหลายคนก็น่าจะมีข้อสงสัยนะครับว่า Powerbank ที่ผมมาแนะนำในคลิปนี้สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ไหมนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่า Powerbank เนี่ยเขาก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนมิลลิแอมป์อนะครับว่าจำนวนเท่าไหร่ถึงจะขึ้นเครื่องได้จำนวนเท่านี้เท่านี้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ว่าจะความจุแบตเตอรี่เท่าไหร่ ไม่สามารถโหลดใต้ท้องตัวเครื่องได้นะครับ จะต้องนำติดไปกับกระเป๋าที่ถือติดตัวสำหรับจำนวนความจุที่นำขึ้นเครื่องได้นะครับ Powerbank ความจุ 10,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไป สามารถนำขึ้นได้กี่ก้อนก็ได้นะครับ ไม่จำกัด แล้วความจุ 15,000 มิลลิแอมป์ก็สามารถนำขึ้นเครื่องได้ไม่จำกัดเช่นเดียวกับตัว 10,000 เลยครับ ส่วน Powerbank ที่มีความจุขนาด 20,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็น 30,000 32,000 สามารถนำขึ้นเครื่องได้มากสุดเพียง 2 ก้อนเท่านั้น ส่วน Powerbank ความจุ 35,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไป จะไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปตามแบรนด์เลยแล้วกันนะครับ แบรนด์แรกก็จะอยู่กับแบรนด์ GOOJODOQ นะครับ แบรนด์นี้ก็หลายคนคุ้นเคยเนาะ เพราะว่าเขามีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ราคาเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็คุณภาพดีด้วย ตัวแรกจะเป็น Powerbank ขนาดเล็กพกพาง่ายนะครับ ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 100 กรัม พอร์ตเนี่ยเป็น USB Type C นะครับ ใช้งานง่าย สามารถเสียบชาร์จไปกับมือถือ แล้วก็ใช้งานไปพร้อมกันได้เลยครับ รุ่นนี้ยังรองรับการชาร์จสูงสุด 2 อุปกรณ์พร้อมกัน มีตัวเลือกให้เลือกถึง 6 สี ได้แก่ สีม่วง สีฟ้า สีชมพู สีเขียว สีขาว แล้วก็สีดำครับ เห็นตัวเล็กแบบนี้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับรองมอก.แล้วก็มีระบบการป้องกันการชาร์จเกิน ระบบการป้องกันอุณหภูมิเกิน การป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร การป้องกันการปล่อยประจุไฟฟ้าเกิน แล้วก็การป้องกันกระแสไฟฟ้าเกินด้วยครับ สามารถใช้งานได้สบายใจหายห่วงเลยครับ ตัวต่อไปเราก็ยังอยู่กันกับ GOOJODOQ อยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีไซน์เท่มากเลยครับ จะเป็น power bank ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ด้านในเนี่ยจะมีแคปซูลพลังงานอยู่ คล้ายๆรูปถ่านเลยตัวนี้เท่มาก จะมีให้เลือกอยู่ 4 สีนะครับ ได้แก่ สีดำ สีเทาเข้ม สีมอคค่า แล้วก็สีขาวนะครับ ข้อดีของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เราสามารถถอดก้อนแบตแล้วก็เปลี่ยนได้ทันที ตัว power bank มีไฟแจ้งเตือนสถานะแบตเตอรี่แบบเรียลไทม์ มีระบบความปลอดภัยที่ไม่ต่างจากตัวก่อนหน้า สามารถควบคุมแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้อย่างฉลาด ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักเบาเพียง 172 กรัม ตัวนี้สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้นะครับ จะพกพาไปเที่ยวอะไรพวกนี้สะดวกเนาะใส่ในกระเป๋าได้นะครับ เพราะว่าขนาดเขาเนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไป เดี๋ยวเราจะไปที่แบรนด์ถัดไปกันเลยนะครับ ก็คือแบรนด์ Aukey Aukey เนี่ยก็เป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมันนะครับ หลายคนรู้กันดีนะว่าหลายสินค้าจากเยอรมันเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ได้คุณภาพสูง ตัวที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ตัวนี้ก็พกพาง่าย มีชื่อว่า AUKEY PB-N83S ครับ เป็น power bank ขนาดเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบาเพียงแค่ 174 กรัม ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์พร้อมพอร์ต USB-C แล้วก็ USB-A รองรับการชาร์จไวสูงสุด 22.5 วัตต์ สามารถชาร์จพร้อมกันได้หลายอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือว่า Nintendo Switch เครื่องเล่นเกมอะไรแบบนี้ก็สามารถชาร์จได้นะ มีโหมดพิเศษสำหรับชาร์จอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานต่ำนะครับ น้อยกว่า 60 มิลลิแอมป์เช่นพวกหูฟังไร้สายได้อย่างปลอดภัย ในด้านความปลอดภัยนะครับ แน่นอนว่า Aukey เขาจัดเต็ม มีระบบการป้องกันหลายขั้นนะครับ ช่วยป้องกันไฟรั่ว ไฟช็อต ความร้อนเกิน ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FCC CE แล้วก็มอก.ปลอดภัยมั่นใจหายห่วงนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกเมื่อ รุ่นถัดไปก็จะมีขนาดเล็กพกพาเท่ากันเลยนะครับ กับ AUKEY PowerPlus Sprint Powerbank ชาร์จไวที่มีความจุขนาด 10,000 มิลลิแอมป์น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 174 กรัม เท่ากับรุ่นที่แล้วเลย สำหรับพอร์ตเนี่ยตัวนี้ก็จะรองรับ 2 พอร์ตนะครับ ก็จะมี USB-A แล้วก็ USB-C จ่ายไฟได้สูงสุดถึง 22.5 วัตต์ รองรับการชาร์จแบบ Pass Through ด้วยนะครับ สามารถชาร์จ Powerbank ได้พร้อมกันในขณะที่ชาร์จมือถือ รองรับเทคโนโลยี Power Delivery 20 วัตต์ แล้วก็ SCP Fast Charge Protocol สามารถชาร์จ iPhone 15 14 13 12 แล้วก็ iPhone รุ่นอื่นๆ จาก 0%ถึง 50%ได้ภายใน 30 นาที สำหรับมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีเหมือนกับตัวรุ่นที่แล้วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันอุณหภูมิสูงเกิน การป้องกันไฟรั่วไฟช็อต แล้วก็จะผ่านมาตรฐานความปลอดภัยเช่นเดียวกับตัวที่แล้วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FCC CE นะครับ หรือว่ามอก.รุ่นถัดไปเนี่ยน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ กับ AUKEY PB-Y36 ตัวนี้สามารถชาร์จเร็วได้สูงสุด 30 วัตต์เลยนะครับ ความจุจะอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้ 1-2 รอบ ขึ้นอยู่กับขนาดแบตของแต่ละตัวนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีอยู่ 2 พอร์ตเช่นเคยนะครับ ก็คือ USB-A แล้วก็ USB-C สามารถชาร์จ iPhone จาก 0%ถึง 60 ได้ภายใน 30 นาที รองรับการชาร์จเร็วแบบ Quick Charge 3.0 ชาร์จเร็วขึ้นกว่าเก่าถึง 4 เท่า รองรับการชาร์จแบบ Super Fast Charging สำหรับ Samsung Galaxy ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จพร้อมกันได้สูงสุดถึง 2 อุปกรณ์ และทั้งหมดนี้ก็เป็น power bank ตัวที่ผมอยากจะแนะนำจากแบรนด์ Aukey นะครับ จะสังเกตได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีขนาดเล็กพกพาง่ายนะครับ วัสดุตัวนี้ดีเลย จากประสบการณ์การใช้งาน power bank Aukey ของผมนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยคงทนมากๆ ทำตกเนี่ยก็ไม่มีอาการเสียใดๆนะครับ รอยเนี่ยก็ยังไม่มีเลย ไปที่แบรนด์ถัดไปกันบ้างนะครับ กับ Vinko V10 ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น power bank ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยทั้งมอก. 3C CE หรือว่า FCC จากสหรัฐนะครับ รับรองว่าปลอดภัยสบายใจหายห่วง มีระบบความปลอดภัยถึง 8 อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันกระแสไฟเกิน การป้องกันการคายประจุเกิน การป้องกันแรงดันเกิน การป้องกันแรงดันต่ำ ป้องกันกระแสไฟเกิน ป้องกันกำลังไฟเกิน ป้องกันความร้อนสูง แล้วก็มีการป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรด้วยครับ มีตัวเลือกความจุให้เลือก 2 ความจุ ก็คือ 10,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ 20,000 มิลลิแอมป์ตัวเลือกสีจะมีอยู่ 2 สีนะครับ ได้แก่สีขาวแล้วก็สีเทา พอร์ตจะมีอยู่ 2 พอร์ตนะครับ USB-A แล้วก็ USB-C รองรับการชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันสูงสุดถึง 4 อุปกรณ์ ชาร์จเร็วสูงสุด 22.5 วัตต์สำหรับ Vinko V10 นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีขนาดใหญ่กว่าหลายตัวที่ผมแนะนำไปก่อนหน้า แต่ว่าความสามารถเขาก็หลากหลายกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้สูงสุดถึง 4 อุปกรณ์ แล้วก็ความเร็วในการชาร์จที่มีมากกว่า ขนาดก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ยังสามารถเรียกได้ว่าพกพาได้ง่ายอยู่ ตัวถัดไปนะครับก็คือ ACMIC W1501 นะครับ ตัวนี้มีสีให้เลือกหลากหลายสีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาว สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็ในตัวเลือกตะกร้าเนี่ยยังจะมีตัวเลือกที่เราสามารถเพิ่มถุงการใส่ power bank ให้ด้วยนะครับ ดีมากๆ สำหรับสเปคนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับน้ำหนัก 318 กรัม อาจจะเยอะกว่าตัวก่อนหน้าอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็เรียกได้ว่ายังพกพาได้ง่ายอยู่ มีสายชาร์จแบบ built-in ที่เป็น Type C อยู่ในตัวนะครับ รองรับการชาร์จไว PD 20 วัตต์ แล้วก็รองรับการชาร์จแบบ Quick Charge 3.0 ตัวนี้จะมาพร้อมกับขาปลั๊กแบบพับได้ 90 องศาในตัวนะครับ สามารถเสียบชาร์จได้เลย มีหน้าจอ LED สามารถแสดงสถานะการทำงานของแบตเตอรี่ได้ในตัว ในด้านของความปลอดภัยเนี่ยก็เรียกได้ว่าหายห่วงเลยนะครับ เพราะว่าวัสดุที่ใช้ทำ power bank เนี่ยจะเป็นพลาสติกทนความร้อนสูง ตัว power bank เองก็เรียกได้ว่ามีระบบการป้องกันที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันกระแสไฟเกิน ป้องกันอุณหภูมิสูง ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันคลื่นแม่เหล็ก แล้วก็มีการป้องกันไฟกระชากด้วยครับ สำหรับ ACMIC W1501 ผ่านมาตรฐานมอก.แล้วก็มีระยะเวลาในการรับประกันนานถึง 24 เดือนเลยครับ แบรนด์ถัดไปเป็น power bank ที่เรียกได้ว่าคนไทยหลายคนน่าจะคุ้นเคยนะครับ กับ Orsen Eloop EW55 ตัวนี้ความพิเศษที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าที่ผมแนะนำมา เขาจะรองรับการชาร์จแบบไร้สายหรือว่า wireless charger ด้วยนะครับ มีพอร์ตถึง 3 พอร์ต ก็จะมีพอร์ต USB-A 2 พอร์ต แล้วก็ USB-C 1 พอร์ต ความจุแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์อรองรับการชาร์จไว 20 วัตต์ สามารถชาร์จได้หลายอุปกรณ์พร้อมกัน น้ำหนักก็เรียกได้ว่าไม่หนักจนเกินไปนะครับ มีไฟ LED แสดงสถานะแบตเตอรี่ถึง 5 จุด ดีไซน์สวยงามแบบโปร่งใสนะครับ มีตัวเลือกให้เลือก 2 สีได้แก่ สีเทาแล้วก็สีเงิน ในด้านความปลอดภัยเนี่ยตัวนี้ก็ผ่านการรับรองมาตรฐานเช่นเดียวกันกับหลายแบรนด์แล้วก็หลายรุ่นก่อนหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอก.แล้วก็การป้องกันไฟฟ้าต่างๆ ถัดไปเราจะไปดูกันที่แบรนด์ UGREEN กันบ้างนะครับ แบรนด์นี้ก็เรียกได้ว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับกับ power bank แล้วก็หัวชาร์จของเขา ตัวแรกก็จะเป็น power bank UGREEN ความจุ 10,000 มิลลิแอมป์อนะครับ ดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบมนนะครับ เห็นสัญลักษณ์ที่ตัว power bank เนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า power bank ของ UGREEN ตัวนี้รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ รองรับการชาร์จไร้สาย 7.5 วัตต์สำหรับ iPhone แล้วก็ 10-15 วัตต์สำหรับ Samsung Xiaomi แล้วก็ Huawei ส่วนการชาร์จผ่านสายเนี่ยจะชาร์จไวสูงสุดที่ 20 วัตต์สำหรับการแปะชาร์จไร้สายเนี่ยถือว่าแปะติดแน่นไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม่หลุดง่ายแน่นอน รุ่นถัดไปก็จะมีความจุที่เพิ่มขึ้นมาอีก 1 เท่าตัวนะครับกับ Powerbank UGREEN ที่มีความจุ 20,000 มิลลิแอมป์อตัวนี้ก็จะมีการชาร์จไวที่มากกว่ารุ่นก่อนขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ รองรับการชาร์จไวที่ 22.5 วัตต์ แล้วก็รองรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็วแบบ PD สำหรับ iPhone เนี่ยสามารถชาร์จตั้งแต่ 0-60% ได้ภายใน 30 นาที ความจุแบตเตอรี่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์อนี้ ทาง UGREEN เขาได้ให้ข้อมูลว่าสามารถชาร์จ iPhone 15 Pro ได้สูงสุดถึง 4.5 ครั้ง แล้วก็สามารถชาร์จ Galaxy S 24 Ultra ได้ 3 ครั้ง ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาง่าย ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 147มิลลิเมตรรองรับการใช้งานพร้อมกันสูงสุดถึง 3 อุปกรณ์ พอร์ตการชาร์จจะมีอยู่ 3 พอร์ตได้แก่ พอร์ต USB-A 2 พอร์ต แล้วก็ USB-C 1 พอร์ตครับ และถ้าชาร์จพร้อมกัน 3 อุปกรณ์ การจ่ายไฟสูงสุดจะอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับ ในด้านความปลอดภัยตัวนี้ก็รองรับความปลอดภัยหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันไฟเกิน กระแสไฟเกิน ความร้อนสูง แล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจร รองรับการชาร์จสำหรับอุปกรณ์หลายแบบนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่สมาร์ทโฟน ยังรองรับการชาร์จแท็บเล็ต gadget อื่นๆ แล้วก็พวก AirPods ด้วยครับ ตัวถัดไปก็เรียกได้ว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ จะเป็นของ UGREEN นะ แต่ว่าตัวนี้พอมีขนาดใหญ่ สเปคต่างๆเนี่ยก็จะเยอะกว่าตัวเล็กก่อนหน้านะครับ Powerbank UGREEN ทรงกระบอกตัวนี้จะมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จสูงสุดถึง 130 วัตต์ แล้วก็สามารถชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้ 2 อุปกรณ์ สามารถใช้ชาร์จแล็ปท็อปได้เลยนะครับ รองรับเทคโนโลยีการชาร์จแบบ PD 3.0 Super Fast Charging สามารถชาร์จ MacBook Pro 16 นิ้วได้ 45% ภายใน 30 นาที รองรับการชาร์จเร็วได้สูงสุด 100 วัตต์ผ่านการชาร์จแบบสาย แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วสำหรับ Samsung สูงสุด 45 วัตต์ รองรับการชาร์จแบบ PPS Protocol สำหรับ Samsung Galaxy S20 Series ขึ้นไป สามารถชาร์จแบต 99% ได้ภายใน 40 นาที มาพร้อมกับหน้าจอ TFT Digital Display สามารถแสดงสถานะแบตเตอรี่ สถานะไฟชาร์จเข้าชาร์จออก แล้วก็แรงดันไฟแบบเรียลไทม์ มีเอฟเฟกต์หุ่นยนต์แบบดิจิตอลแสดงอารมณ์ระดับการชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีขนาดใหญ่ แต่ก็เรียกได้ว่ายังสามารถพกขึ้นเครื่องบินได้อยู่นะครับ เห็นขนาดใหญ่แบบนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเหมาะกับใคร ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่เดินทางบ่อยๆ นักธุรกิจ หรือว่าคนที่มี gadget หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัว iPhone Samsung แล้วก็ใช้แล็ปท็อปไปพร้อมกัน และทั้งหมดนี้ก็จะเป็น power bank น่าใช้งานประจำปี 2026 ที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปนะครับ ก็จะมีหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กพกพาง่าย ไปจนถึงขนาดใหญ่ที่มีฟีเจอร์รองรับการใช้งานหลายอย่างนะครับ แล้วก็หลายตัวในนี้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยมากมายนะครับ แล้วก็สามารถพกขึ้นเครื่องบินได้ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกใช้ได้ตามที่สะดวกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เดินทางบ่อย หรือว่าคนที่เดินทางทั่วไปในประเทศนะครับ ก็เลือกตามการใช้งานให้เหมาะสมนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่มี power bank ที่ใช้อยู่นอกเหนือจากรุ่นที่ผมแนะนำไปในคลิปนี้ ก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นที่กำลังตามหา power bank อยู่เนาะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานiMoDนะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ